อืม
ออกช้าๆผีวัด
เยอะอย่างเดียวนี่นะ
ดำ
วัดนี้ยังไม่พระไว้
ไม่ดูผมว่ามานี่
ไอ้นี่หลังวัดไหมล่ะ
หลังวัดเลย
เออช่างมันเถอะ
วางที่บ้าน
โอ้ยไปลงต้านก่อนนี่ไป
มาทาง
ถึงแล้ววัดร่องขุน อืม นี่ตัวอะไรวะ เดนี่ตอนนี้สาระ ต้นสาระ นี่ต้นสาระเต็มเลย
อยู่ตรงนี้
ต้นเดียวพุทธเจ้าตรัสรู้ เอาหมดเออเด้ <laughs> เอาหมดเข้ามาเอาเหมยเข้ามาเร็วนี่ <laughs> เร็วเดี๋ยวถ่ายรูปให้ <laughs>
นี่เลย
อืม
ตอนนี้ดำนี่น่าจะสวยมากเลยข้างแต่นี่มันดำขึ้นตาไคร้แล้ว อย่างนั้น
ทำไมปลา ซุ้มประตูสวยมากเลย อืม
หมุนมวย
ต้นลุงลูกลูกมันสีเหลืองสวยจัง อืมไม่เคยเห็นเที่ยตอนนี้
โลกซึ่งแมว
อืมโอ้ใบผู้ใบผู้เงินเนี่ย
ทำให้ก่อนเลยนะ
อืม
ไม่ยอมเก็บมาคน
ได้
จะได้มามา
อืม
จะได้มาแค่ตั้งหมด
ใช่เฮ้ยอย่ามานั่นเลย ในลาว
บ่อน้ำอธิษฐานจิต
อ๋อ
nó có dân viên
อืม
bộ làm đây còn bộ
นี่หมอหนาวน้ำทิพย์ เขาเขาเขียนว่าเป็นหมอหนาวน้ำทิพย์อะไรอย่างเงี้ย
เออบัวน้ำอธิษฐานจิตนะอธิษฐานนะ
อ๋อตามมึงอาทิตย์
อธิษฐานโตมาถึง
อืม เอารางวัลที่หนึ่งวันนี้ เอาโยนเลยโยนเลย
เออถ้าอยู่ในดอกบัวมีบุญ
อืม น้อยโยนเลย ไป อืม โอ้โหเต็มเลยนี่ เข้าไปเลยเคเคอิตา หืม ก็เลยกันวะ อาคารสีทอง ข้างบนใครนอนวะ
สีทองกับสีขาว
อืม วัดนี้มีแต่สีทองกับสีขาว อ๋อใช่หญิงที่เขาแบ่งแยกกันอยู่
มีการไม่พูดได้
อ๋อ โอ้ ห้องน้ำบายพันนี้เลยเหรอนี่ โอ้โห
โอ้เหมือนกัน
ห้องน้ำในวัดไอ้หยอ บายจังนะ
เนี่ยมา
ห้องน้ำสีทอง เอออลังการ
ไปเลยทีนี้ ไปเลย
อ๋อนี่ยืนตาตรงนี้สวยนี่ อืม
มาถ่ายรูปให้พ่อหน่อย
มือเปื้อนนี่
สามสองหนึ่ง โอ้สวยมากเลย นี่
ปลาครับ แต่เป็นหางนกยูงเนี่ยนะนกเอ้ยนะอ๊อด
ปลาโฟเมดเขาเรียก
นะ
ใช่
อันนี้แกทำนรกไว้ข้างหน้านะ
เหรียญเงินเหรียญใส่เองใส่
นะแกทำนรกนรกไว้ข้างหน้าเลย
นี่เป็นปณีไหมเนาะ
ไม่ไม่ไม่เพราะอะไรเลย
ในจินตนาการนี่
ถือขันถือบาตร ใครเป็นคนทำเนี่ยนะนะนะ
นี่เป็นปณีไหม
หมายถึงอะไรไม่รู้ หมายถึงอะไรไม่รู้
เอามอสมาเราคนละสิบบาทกันเอาเอาเป็นเราเลิกเอาใจของที่ระลึก
ใส่บาทเดียว
เขาให้ใส่
ไม่ใช่เอากลับนี่คนละสิบบาทไงหรือว่าเรายกขันไปได้เลย
โอ้ย
อืม อือ
โชว์ความแม่นอีก
บ้า อือหือ อือหือ อือหือ
เขาว่าห้ามลง
แต่งตัวเป็นนักท่องเที่ยวเท่านั้น
เออเฮ้ยเข้ามาเลยไม่เป็นไรมันตัดต่อได้ก็ใช่ไหมไม่คือ นี่เรื่องแบบนี้ถึงก็ไปตัดต่อได้เหรอ โอ
โอ้ยร้อน้มากเลย
นุ่งไม่ยังปลาหลัง
ออกไหนวะ
มันปลาลูกปั้นไหมหรอ
นี่ออกไปไหนเนี่ย
โอ้ยทำไมน้ำใสวะ
นวล
ปลาสวยมาก
ไหนอะ
โอ้ อย่างนั้นอย่างอ้วนด้วยตัวทองกันน่ะ
โอ้ย นี่เขาเลือกปลามันนะเนี่ยรู้ไหม
นะสวยกับปลาทองเลย
อืม
สวยมาก
คือเอาเป็นสีเงินไง สีเงินกับสีทอง มันปลาจริงไหมเหรอ
อืม
ไม่ใช
นี่ก็
่ อืม
เป็นหลังเรา นั่นปะ กูว่าไม่ไม่ละเอียดอะไรนะ
ตามมาเลยแก
แต่บางวัดเยอะนะนะ
อืม
บางวัดนี่ละเอียดนะพวกนี้ บางวัดนี่ละเอียดเลยในวัดนะ
วัดเลือกปลาดูเลย
เออนี่นะปลาทำเบอร์เลย
ร่างการ่างกาดำไหมเลย
ง่ายมันทุกเออเป็นไว้กันทั้งหมดก่อน
เป็นดินไว้กันเนอะ
เออมันจุด
อ๋อ
เป็นไว้มันแตกลาวมาเลย มันก็ซ้อมไม่หรอก